คิดว่าน่าจะต้องเปิดทิ้งไว้ปะไม่รู้อ่ะ
เออเปิดทิ้งไว้ก็ได้ไม่เป็นไร ให้มันขุดบิตคอยเครื่องกูอ่ะช็อต
Thunderstore เหรอ
เฮียพูดพูดแล้วแม่งแบบ เฮีย
สาธุแม่งขุดมึงจริงแต่อีอ่ะมัน
และนี่คือโค้ดแกลง mod ไปแล้วใช่ไหม
มอดอะไรมีมอดอะไรให้ลงอีก
อ่าไอสัตว์โอเค
เอามาให้กูดิ เดี๋ยวไม่ได้ลงเลย
<laughs> ชัดเจน
เปลี่ยนมอดอะไรกัน
เอาไม่มาเอาหมายถึงว่าเอาไอ้เหี้ยที่เขาคุยกันนี่มึงไม่รู้ต้องตีอะไรกับเขาเลย
<laughs>
กูเพิ่งกลับมาเนี่ย
ไอสัตว์เอ้ย
เหี้ย ก็ลงหมด
ฟิว
LethalCompany
หืม
ก็ลงหมด
Add the Outplay App ต้องกดไหม
แค่นั้นเนี่ย
อันไม่ต้องไม่ต้องอย่าไปติ๊กนะไอ้
จำเป็นไหม
เดี๋ยวกูมา
เหี้ย
ไอ้เบลชวนมาหน่อยดิเพื่อน
<laughs> ถ้ามึงติ๊กอ่ะไอไอโค้ดมึงโดนขุดบิตคอยแน่ช็อต
<laughs> เด้งหรือไม่เอ้ยมาแล้ว
โอเคก็ยังถือว่าเข้าได้
เอาไป
เกมมันภาพแบบ เกมมันภาพเหี้ยๆอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ใช่ภาพ
ใช่อย่างนี้แหละ
เฮ้ยอย่า
เหี้ยๆ
ถูก
พูด
นี้เลย
ต้องแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าพูดภาพเหี้ยเกมดีๆ
มึง
นี่เรา
พูดไม่ผิดหรอก
นี่เราวันอันนี้คือวันเริ่มเริ่มวันแรกใช่ไหม
เอิร์ก
วันแรก
เอิร์ก เอิร์กอยู่ไหนวะเอิร์ก
เฮ้ยของ
พวงมาลัยโอ้เจอแล้วอ่ะฟิว
ไอ้ฟิวฟิวอยู่ด้านขวาทางที่เข้ามานะเพื่อน
ขวาใครขวามึงขวากู
เปิดไฟ
ทางที่เข้าทางที่เข้ามา
ซ้ายกูขวามึง
เออมึงเอาไฟ
ทางแล้วเราเข้ามาเลี้ยว
นี่นี่ข้ามไปนี่นี่มึงเดินนี่มึงเดินนี่เอิร์กเอิร์กมันมึงจะไปมึงมานี่
อ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยทางออกอยู่นี่ โอเค แจ่มมากเพื่อน เอ้ย อ่าฮัลโหล test โหล test
ก็คือต้องบูลลี่ไปแล้วก็คือเข้าขั้นบูลลี่ไปแล้วเงี้ยเหรอ
ขอประกาศอะไรหน่อยโหล test โหล test อันนี้ขนาดนี้ไอ้โค้ดล่วงไปแล้วนะเรียบร้อย
อะไร ไม่ตายโง่เหรอ ช่างหาหาของหาเงินไป
เหมือนมันหิวอ่ะแล้วมันก็ขี้เกียจเล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยคือมันก๊อปแก๊ปไปรอบหนึ่งแล้วคือมันก็ยังหิวอีกเหรอ่
เอ อทางทางตรงนี้มีไฟ exit เด้อ มันล่วงตรงนี้แหละมันมืด
โอ้
โอเค
เออ
<laughs> เขาไปด้วยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยกูกูเห็นเหล็กแล้วไอ้สัตว์แต่ว่าไหล
เออเก็บเออเก็บ เก็บสิเพื่อน
ไอ้เหี้ยเขาเขาว่าเขาก็มองถูกนะเมื่อกี้ทำไมมันทำไมโดดไปแล้วมันโล่งวะ
อย่าตีนะ
ไอ้เหี้ยกูก็คิดเหมือนมึงไอ้สัตว์กูเห็นเหล็กแล้วเออไหลยัดแม่
ลดเลือดไอ้เหี้ย โอ๊ยกูบอกบทลดเลือดไอ้เหี้ยนี่
ทำไมเขาเหมือนเขาไม่เหยียบอะไรเลยเมื่อกี้ แล้วก็เอาฟิว
มึงไม่ปิด
เอ้ย
ไปบอก
แก๊สเหรอเฮ้ย
เอ้ยมันมีตัว
ตำแหน่งเพื่อนได้ด้วย
มันตีตัวเปล่าตายไปแล้ว
เนี่ยอะไรวะ
เออแมงวันขโมย
อ๋อไอเออมึงถือมึงถือป้ายมาป้ายอยู่ไหน
ไป
ป้ายมัน
ไม่เห็นเว้ย
มันโดนตัวนั้นกินป้ายไปแล้ว
กินไป
ป้ายอยู่ไหน
เอามันกินเข้าไปเลยไอ้เหี้ย
นั่นน่ะเห็นปะ
โดนขโมยป้าย
นั่นไงอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ยเหี้ยไอ้พวก
เอ้ยมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าต่อยกูอย่าต่อยกูเฮียอย่าต่อยกูอย่าต่อยกูเฮียโอ้โหเจ็บ
โดนแมงวันวิ่งสัตว์
อะไรวะมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยโดน แป๊บนึงอยู่นี่
เออมึงส่องไฟแถวนี้ก่อนมากูจะปิดเนี่ย
นี่กูดูแล้วนี่
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรถอยมาก่อน
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
โอ้โหก่อหัวกวง
เอ้ยมันโดนไอ้ตัวแรกเลย
เออ
ด้วยด้วยด้วย
นี่ไงถอย
เรียบร้อยนอนไปอีกหนึ่ง
อ้าว
เอาเยี่ยมตรง
คนสุดยอดไปเลย
ตรงเพื่อนเรา
เอ้า
อ้าว
เฮียคิว
ไอ้
เขาก็ไม่ต่างกับไอ้โค้ชหรอกเมื่อกี้
เฮียคิวตายฮะ
ไอ้
กูตีไม่ถูกเหรอกู
ควาย
เหมือนกันเด้เลยเฮียเคียเดียวกันเลย
ตีผิดตัวดิ โอ้ เอ้ยอย่ามายุ่งกับกู
ถ้าเลือดน้อยโดนแมงสาบเกาะหัวเพื่อนตีก็ตายเลย
ไอ้ตัวเหี้ย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เห็นคนตายอีกรอบ
นี่ไงไอ้สัตว์ก็จะนี่ไงอ้าวเหี้ย
ไอ้แต่นี่คือลูกกู้เลยนะ
ไอ้กูจุกกูจุก
ที่ไหนวะ
กูจุก
เอ้ย เออตายไปโง่
นี่แต่คืออู้อะไรเนี่ยชัดเจนเลยนะไอ้เหี้ย
ไปเอาศพมา เหลือสองคนแล้วนะกูบอกแค่นั้น
ประมาณผิดเลยเนี่ยเสียงอย่างงี้
ได้มาอันเดียวได้มา
เออกูก็ได้แค่แผ่นสังกะสีอะแล้วก็ คิวแม่งพากูไปดูศพก็ เลย ไม่รู้ทำเพื่อเหี้ยอะไร
กูกูเหงาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง
แล้ว ความ ความเหี้ยที่สุดก็คือไอ้เหี้ยเขาโดดเขาโดดล่วงไปให้เบลดูไอ้เหี้ย
อะไร เออเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อันนี้เหี้ยจัดเลย อ้าวแล้วซันไปไหนอะ ซันมันยังไปต่ออีก
อันนี้ใส่ไหมนี่นี่อ่ะสตอ
กด ไม่ไม่กด กด G ไม่ไม่กด G ทิ้งลงไปเลย เออ ไอ้พวกเนี้ยเก็บเฉพาะของที่มันได้ใช้แล้วมันไปไหนวะ
<laughs> เรียบร้อยไอ้ซันโซโล่ เอาละล่วงไหมแกว่าล่วงไหมซันน่ะ <laughs> ตรงเนี้ยแกว่าล่วงไหม <laughs> เอาวะ เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
<laughs> เรียบร้อย
ดูดู
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันเลยไอ้สัส
ตายที่เดียวกันด้วยนะประเด็นไอ้เหี้ย
จริง
อย่างอ่อนเดียว
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไม่กูเห็นแล้วนะเว้ยแต่ว่าทำไมมันไม่ลงวะงงวะ
มึงโดน เออเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันบักปะ
มัน มันเห็น
<laughs> ไม่รู้
มึงเห็นมึงเห็นกล้องนี้ไหม
แล้ว
เออมันเห็นเว้ยแต่ว่ามันไม่โดนวะ
เนี่ยศพไอ้โค้ดเนี่ยศพไอ้ทัน
ได้ไงอ่ะแล้วตัวโล่งเลย
เนี่ยศพไอ้คิว ไอ้สัตว์
หน้าหน้าหน้ากลัว
ไอ้พวกเหี้ย
ลงไปเลยเหี้ย
ไม่มีไฟฉายถ้ามันห้าวอย่าง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูปวดหัวเลย
เออ
ไอ้สัส ไม่ไม่ไม่มึงฟังพวกมึงฟังกูนะ
ไอ้เหี้ย กูกูว่าเหล็กตรงนั้นมันมีปัญหาอะไรเหี้ย
เออกูว่าเหล็กตรงนั้นถ้ามันมีปัญหาเว้ยว่ากูกูเห็น
ไม่ไม่ไม่พวก อะไรกันไอ้สัส
ไอ้เหี้ยสามศพเลยนะ
ไม่ไม่จริง กูกูเห็นกูเห็นเหล็กจริงๆเว้ยกูโดดตรงจริงๆแต่มันไม่โดนเหล็ก
คือ คือตอน ไอเบลก็ต้องเห็นมุมเขาเว้ยคือเขาเห็นทุกคนน่ะโดดมุมเดียวกันน่ะแล้วก็ร่วงเหมือนกันทุกคน
ใช่กูก็คิดอย่างนั้นแหละกูดูแค่กล้องกูรู้แล้วว่าเฮ้ยที่ตาย
อันไหน ที่มัน ไอ
ไอ้เหี้ยเหล็กมันบั๊กไอ้
โง่ไอ้
ทุกคนเห็นเหมือนกันน่ะ
สัส
ที่มันแง่งเหล็กยื่นไป
โดดไปบนเหล็กเหมือนกันน่ะแต่ไม่ไม่มีที่เหยียบอ่ะไอ้สัสเหล็กหาย
โอ้ตายตายตาย
กูว่าโดดช้ำสุดเลยไอ้เหี้ยพลาด
ด่านด่านแรก
เหี้ย
น้อยมากแต่ไอ้เหล็กเมื่อกี้มีปัญหาไอ้
มันติดสตอมี่อ่ะ
เออ
เหี้ย
คือถ้ากูไม่เช็คกล้องกูก็คงจะเป็นศพที่สี่อะแต่ตรงนั้น
<laughs> ไปไปไป
อะไร โอ้แหลกแหลก
ชีวิตคืออะไร
มีกุญแจป่ะโค้ดเปิดดิสวย
Don't make me leave you
โอ้เยี่ยมตรงนี้ต้องมีของแน่นอน
เฮ้ย
นี่อะไร แก้วน้ำโอ้ย ของกูเต็มมือแล้วนะ
อ่า ข้างบนไม่มี
ขอดูราคาแก้วก่อนโอ้ยสามเก้า
เฮ้ยคิวมือเหลือเท่าไหร่
สอง
เฮ้ยมึงไม่เอากูปี๊บให้ด้วยนะไอ้สัตว์ไอ้ที่นี่
<laughs> อ่ะไม่ไม่ไปทางน้ำก่อนเหรอโค้ดหรือว่ากลับก่อน
ของกูเต็มอ่ะ
ทางไหน
ทางนู้นอ่ะ
กูเต็มมือแล้วอ่ะกูไปนู่นดีกว่า
งั้นเดี๋ยวกูไปเองอ่ะมึงเอานี่ไป
เอาไฟไปโค้ดโค้ดเอาโค้ดเอาไฟไป
เป็นทางไหนวะ
นั่นดิทางไหนวะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ว่าไง
ว่า
ไอเอิร์ธตายวะ
ตายเพราะ
ไม่รู้
What
เอเอ เอ เอ เดี๋ยวก็ของไปอะไรกัน
ทางออก เกิดอะไรขึ้น
ไหนดูดิ
ทำไมเขาเกิดอาการสั่นกลัว
ก็เนี่ย
ก็ไอเอิร์ธตายอ่ะ
อ๋อ
เหยียบกับ
อ๋อโดน
เห็นเพื่อน
ระเบิดไอ้สัสิ
ระเบ ดไอ้เหี้ยเหยียบระเบิดอ่ะ
แบส
เห็นเพื่อนตายแล้วเกิดอาการสั่นกลัว
เหยียบระเบิดตาย
เขาว่าไง
นี่นี่ตรงนี้มันมีทางไปต่อ
ไหน
เฮ้ยไฟเอ็กซิอยู่นี่โอ้
โอเคแจ่ ม
What the fuck ไป use อะไรได้ด้วย
จริงๆถ้าแกวิ่ง ถ้าแกวิ่งผ่านไปมันก็ได้
อ๋อมัน use จอ
เอา
ไอ้ได้กุญแจเหรอ
เออ
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนกันแล้ววะ
มันมีอีกอันหนึ่ง
ตรงนี้มีกุญแจ
ห้องบิวอ่ะ มีมีเตด้วยไอ้เหี้ย
เขามีกุญแจเพื่อน
กุญแจอยู่นี่ไอคิวอยู่นี่
เขากำลังไป
ตามเสียงมา นี่นี่นี่
หักฟิวเลยนะ
เอาเลยเหรอ
อ่า เอาเลยเอาเลยมันไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว
โอเคงั้นก็ออก
มาตรงนี้ตรงนี้ มามามา
เออ ระวังอย่าลืมนะว่ามันมีไอ้เหี้ย
ทางขวา
มันมี turret อะอย่าลืมนะเพื่อน
จำไม่ได้แล้วว่าตรงเนี้ย
ชิบหายแล้ว หึเสียงตัวเหี้ยอะไร อ๋อเสียง turret
แมงวัน
โอ้ยเสียงแมงวัน
ผิดแล้วเอ้ยมีตัวข้างบนด้วย
ตัวข้างบนไหนวะ
นี่ turret นี่ไงตรงนี้ turret
เสียงอะไรเดินอะ
อุ้ยหลาม
อุ้ยไปแล้ว
รอดไหม
ไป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 เกือบไป เฮ้ยมันจะห้าโมงแล้ว
ไอ้เงียบก่อน เออเดี๋ยวหมามา
ไปเลย
เฮ้ยหมายยังไม่มาเราคิดมากไป
ถ้าเราถ้าเราไปเร็วมากพออ่ะมันก็ไม่มาหรอกแต่ตอนเนี้ยของเขาโล่งสบายแล้วไอ้เหี้ย
ใช่
<laughs> เขาไม่มีของ
อุ้ย
เฮ้ยโดด
เฮ้ยหมาหมาหมา
โอ้ ไม่ไปเลยตัดสินใจรวดเร็วทิ้งไอ้เหี้ยโคนเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าแบบ
เหี้ยตายทั้งลำเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ยทำไมไม่เฝ้าข้างในวะ จะได้วะ มันได้คอนเทนต์แล้ว
ไอ้เหี้ยตายหายกลำ เหี้ยกลับมาศพเต็มยาน
เออ ไอ้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะไอ้เหี้ยนี่แหละ ที่มึง
ไอ้เหี้ยบีบกันเล่นนะ
นี่แหละ
ไอ้สุด
ด่านแรกอ่ะดีสุดอีกสองด่านคือหนักนะเอาเปล่าไอซูเลนอ่ะด่านเดิมอ่ะแต่มีอีคลิป
ไม่โอ้
ว่าด่านแรกเลย
เฮ้ยมึงอยากบันเทิงอยากบันเทิงก็ลงเลยบันเทิงก็ลงทันที
อืมบันเทิงก็ลงทันทีท้าทายเหรอ
คอนเทนต์นะ
ไหนขอดูดิมันจะ
เฮ้ยมันมีริเวทานมีริเวทานไอ้สัส
คืออะไร
หนอนมีหนอนมีหนอนหน้ายานเลย
ไหนอะ
ได้ไง
เฮ้ยถ้าเราเร็วกว่าเราก็ไม่โดนแดกออกมา
ไหนวะ ไหนวะจะคนมันไม่ใช่ไปดูแล้วสัตว์
มันคือยังไงนะด่านเนี้ย
เอ่อถ้าด่านอีคีบออนมันจะเยอะปกติแล้วก็ดูจะโหดกว่าด้วย
อ่าทั้งทั้งข้างนอกและข้างในใช่ไหม
ใช่
ถูกต้อง
ไม่ไม่ข้างข้างนอกอ่ะมอนมอนกลางคืนจะเกิดได้ตั้งแต่เช้า
ตอนนี้คือเขากลัวแค่ว่ามันมีตัวดักดักประตูป่ะ
ไม่รู้เข้าไปก็โดนหักคอ
อุ้ย อุ้ยตายไว้กรีด
วิไอ้เหี้ยแมปนี้
คือ
ด่านนี้อะไรอ่ะ
แม่งเอ่ย
แมปแมปเนี้ยแมปยากเว้ย มัน spawn ได้ทุกอย่างเลย
อืมดิ
ผีบ้า
ล็อก ไอ้กวางเปิดประตูหน่อยดิ
อ่าได้ได้ได้ โอ้ยไอ้เหี้ยจะแตก
กระโดดลงมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ตาเอ๋
สวัสดีจ้า
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งใช้คำว่าวิ่งไอ้เหี้ยคน เอาตัวยี่มา เอาตัวอะไรมา
อยู่หน้ากูอะ โอ้หมาโอ้ยไม่ใช่หมาเลยเหี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยเอา
หมาอยู่นี่หมาไอ้ไม่ไอ้ปลาฉลามอยู่นี่ มันอยู่กับเขาอยู่อ่ะมัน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 เห็นเขาอยู่พวกแกทำอะไรก็ทำเลยห้องนี้ตัน
ฉลามอยู่ไหนวะ
ไปอะ
อยู่อยู่กับเขา
ดวงเราไปสุดท้ายอะ
อยู่อยู่ในห้องอยู่ในห้องเนี้ยห้องเนี้ย
ไม่
โอเคโอเคโอเค
อ่าทำอะไรก็ทำเลยเขาเขาเขาล่อฉลามอยู่
พูดดีๆเนี่ย ทำอะไรก็ทำมันต้องไปทางซ้ายดิทำไม
เออเขาล่อฉลามอยู่เขาล่อฉลามอยู่มันมันกัดเขาไม่โดน รีบทำอะไรก็รีบทำ
โอเค
ตัดตัดตัด
สวัสดีครับน่ากลัวชิบหายเลยหน้าตาแม่ง
บอกว่า
ถ้าจะออกแล้วมาบอกเขาด้วยเด้อเขาจะได้ออกบ้างไอ้เหี้ย
เคเค
เราเยอะก็ได้
<coughs> อ่า
เราขอแค่เออไหนมาเช็คก่อนออกสิมีกี่คนเราจะได้ไป
อ่า เออฉลามไปแล้วฉลามไปแล้ว <laughs> เช็คก่อนออก
อย่าโค้ดโดน
<laughs> เช็คก่อนออก เช็คตรงไหนไม่เช็คไอ้เหี้ยเช็คสกใกล้ฉลามไอ้เหี้ย
โอ้ยจะอยู่ที่ไหน
<laughs>
โค้ดโค้ดรีบตายเลยโค้ด
ไอ้ไอ้เหี้ยฉลามหายไปแล้วระวังเพื่อนฉลามไม่อยู่กับเขาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้เกียรติคนตายด้วยสัตว์
ใช่เขาออกมาแล้ว
ปิดประตูเลยแล้วกัน
ไอคิว
อืม what the fuck มันปิดแล้วเหรอ
หมดเวลาเหรอ
เปล่ามันมันออกไป
หมายมันมันสับ
ไอ้เหี้ยแกทิ้ง
แล้ว
คันโยก
เขา เดินกลับไปเลย
เออมันออกมาไม่ได้หรอกเว้ยมันต้องเจอ
เหี้ยอะไรวะ
ดอก
มันออกมา
ของใช่
แล้ว
แล้วไอ้ดิมันออกมาแล
ไอ้เหี้ยไอคิวออกมาแล้ว
้ว
เอ่อ
พวกมึงทิ้งมันนะ
เขาเขากำลังออกมาเอ่อ เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ เขากำลังเดินกลับยานเลยเหี้ย อะไรนี่
เอ้ยกลับแบบชิว
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งทิ้งก็เลย อะไรวะ
ๆเออใช่ ไปนะ <coughs> แล้วมึงรีบจังเลยโอ้ชิต
ไข่เอาไหนเหี้ย
ไอ้เวีย
ใครโดนอ่ะ
อ้าวใครตายอ่ะ
ใครใคร
ไอคิวเหรอ
คิวอีกแล้วเหรอ
โดนแดก
ไอ้เหี้ยกูยังวางของไม่เสร็จเลยสัตว์กด
ไอคิวโดนแดก โดนแดกเหี้ย
ใครกดวะ
<laughs> ตายทุกที่เลยเหี้ย
คิวอีกแล้วเหรอคิว
ไอ้เหี้ยเป็นศพไปสุด
เหี้ยกูวางอยู่ดีๆไอ้สัตว์หายอยู่ต่อหน้าต่อตากูเลย
จริงๆก็จริงๆก็แอบสงสารคิวเล็กๆนะแต่ก็สะใจไว้สัตว์สมหน้ามือเหี้ยโง่
ใครใครสแปมเก่งมันไว้เหี้ย
ไอ้สัตว์เลย
ไม่ใช่กูแล้ว
มันจะแปมเองหรือเปล่า
ไม่มีอะไรลดเลยอ่ะ
อ่า
มาแล้ววะ
อ่า
น่าสงสารเขานะ
ไม่ใช่อะไรหรอกเขาสแปมเองแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเด็กเคียนี่ฆ่าตัวตาย
นาย